ประชาชนน่ะ ไม่ได้เรียกถนนภูมิรักษ์ ประชาชนเรียกว่า ถนนบุปผา เป็นส่วนที่ภาคภูมิใจ ของคนที่คิดทำถนนเส้นนี้มา เริ่มสร้างปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ มาเสร็จมาเปิด สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และทุกวันนี้เนี่ยเป็นถนนเศรษฐกิจหลักของจังหวัดเพชรบุรี ให้คนเนี่ยได้ใช้รถถนนสะดวกไปมาสัญจร วิ่งไปไหนไปไหนได้
โอ้โหเจริญมากเลย และบ้านที่ว่าจากไม่ จากไม่ไม่มีไม่มีกระตรงกระตังอะไรนะ ขายลูกชิ้นขายอะไรรวยหมด
แต่มันดีนะเนี่ยมันมันดีนะคือว่ามันฟ่าง มันฟ่างแล้วก็วิ่งกันสบาย
มันก็ดีนะมันทำค้าขายมันสะดวกไง มัน ค้าขายดีอะนะ
ถนนนี่ตั้งมันยี่สิบกว่าปีแล้วนะน้องยี่สิบกว่าปีแล้ว ถนนนี้เกิดเพราะพอมันเกิดแล้วมันก็เจริญอ่ะ
ค่ะ
ใช่
คิดว่าเป็นไงคะดีไหม
ดี ก็ดีเพราะ คุณบุภา
อ่า
เขามาทำถนนเนี่ยนะก็ได้ข่าวถ้ายังไม่ได้ข่าวก็ยังไม่เจริญเนี่ย
เออ
ก็ดีมันเจริญนะนะทำให้คนมีงานการทำค้าขายดีนะก็ดีอ่ะ
คนที่เป็นนักพัฒนานะ พอขึ้นมาเนี่ยเขาก็ต้องดูว่า เออพื้นที่ ที่เขารับผิดชอบอ่ะ ต้องทำอะไรให้เกิดประโยชน์ เราก็มองว่าถนนหนทางที่เพชรบุรีนะค่อนข้างแคบ แล้วเราก็ต้องหาจุดตัดให้มาก เมืองเมือง ห้าจุดสี่ ตารางกิโลเมตรเนี่ย เมืองเล็กๆมีความแออัดสูง เราก็ต้องคิดดูว่าเราจะทำยังไงให้กับ พื้นที่อ่ะ มีการจราจรแบบลื่นไหล เราก็มองว่า จะต้องหาถนนเนี่ยตรงไหนมาเพิ่ม วิ่งวนดูเราก็มามองวนเวียนกันว่าเออเส้นนี้ล่ะ เราก็ได้รับความร่วมมือกับกรมชลประทานเป็นอย่างดีได้งบประมาณสนับสนุนจากกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นจำไม่ผิดนะงบประมาณสามสิบสองล้าน ได้ถนนคอนกรีตเสริมเหล็กเราเป็น นายกเทศมนตรีมาเกือบยี่สิบปีเป็นส่วนที่ภาคภูมิใจของกลุ่มผาดที่ระยะนั้นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เราทำได้จนกระทั่งถึงปีนี้ ความรู้สึกดีๆที่คนเขาเอ่อใช้ชื่อว่าถนนบุปผา โดยเราเรานั่งนั่งนั่งภาคภูมิใจทุกวันน่ะตั้งแต่ถนนทำถนนเส้นนี้เสร็จ ไม่มีความเหน็ดเหนื่อยเลยแล้วภาคภูมิใจมากว่าเออมันเกิดประโยชน์ เดี๋ยวนี้นะ ผลประโยชน์ที่ประชาชนได้รับ เห็นได้ชัดเจนระบบเศรษฐกิจ
ชาวบ้านเนี่ยมีอาชีพอีกเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหาร ไม่ว่าจะเป็นอะไรทั้งสิ้น ทุกอย่างช่วยคนมีอาชีพขึ้นน่ะ ช่วยคนมี ใช่จากถนนเส้นนี้
มันจะเจริญกว่าเส้นในเดิมตลอดเส้นทางอีก เพราะมันกว้างกว่า ช่องทางมันดีกว่า location มันดีกว่า ด้านนี้มันเป็นคลองส่งน้ำเห็นไหมฮะคลองทางรถไฟเลียบทางรถไฟเป็นคลองส่งน้ำไปตลอดยาว ด้านนี้เป็นร้านอาหารเปิดขึ้นเยอะเลยนะ
เป็นที่อำนวยความสะดวกในด้านต่างๆ คนรู้จักท่องเที่ยวที่เพชรบุรีเนี่ย คนที่มาจากเพชรบุรี ไปหาดเจ้าสำราญ ไปอำเภอบ้านแหลม ไปอำเภอท่ายาง ผ่านเส้นนี้ก็สะดวก ใครเอ่ยชื่อถนนบุปผาก็รู้จักหมด แล้วคนที่ชื่อบุปผาก็เป็นปลื้ม ได้สร้างถนนหลักให้กับคนเพชรบุรี